I see you monster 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 อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เป็นแม่เป็นแม่ เป็นแม่ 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 เป็นแม่
อ้าวทุกคนทุกคน เป็นไง วินนี่เปิดกล้องเปิดกล้องเปิดกล้องทุกคนนะ
สวัสดีค่ะ หนูก็อยากไปโรงเรียนแล้วเหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะครูเฟิร์น
เป็นไงเธอเบื่อกันหรือยังหืครูมีเคล็ดลับเห็นไหมเนี่ยครูอยู่บ้านนะแต่ครูแต่งตัวให้เป็นครูเนี่ยมันก็สร้างบรรยากาศให้น่าเรียนให้น่าสอนนะครูแนะนำนะถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจเรียนนะใส่ชุดนักเรียนเลยเออ
ใช่ค่ะครูเฟิร์นหนูก็อยากไปโรงเรียนแล้วเหมือนกันค่ะอยู่บ้านเบื่อมากเลยอยากเจอเพื่อนๆแล้วค่ะ
อ่ะ นายพึก นายพึก
ครับครู ผมตั้งใจฟังอยู่ครับ
ครูเนี่ยวันนี้นะมีข่าวดีมาแจ้งนะเนื่องจากว่าตอนนี้สถานการณ์มันก็ค่อนข้างจะดีขึ้นแล้วนะแล้วก็ใกล้เปิดเทอมเต็มทีแล้วครูก็เลยว่าจะพาพวกเราเนี่ยไปทัศนศึกษาที่ทะเลกันดีไหม
พูดจริงเหรอคะ
ครับครู
อุ้ยหนูดีใจจังเลยงั้นหนูจะเตรียมเสื้อผ้าไปเยอะๆเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นนะช่วงนี้นะรักษาเนื้อรักษาตัวนะถ้าใครป่วยก็อดไปนะ โอเค ดีมากดีมากแล้วห้ามแอบหลับเนี่ยในพึกอ่ะเธอไม่ได้เรื่องอืม โอเค
ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟนกดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
อ้าวทุกคนสดชื่นในเพิร์กเธอง่วงเหรอ
เอออะไรเนี่ยมาถึงเนี่ย
ใช่ค่ะหนูชอบมากเลยอ่ะครูเฟิร์น
ก็หลับบนรถบัสนานอ่ะ
นี่ต้องสดชื่นเพราะนี่คือการทัศนศึกษาครั้งแรก
สุดยอดไปเลยอ่ะ
แต่ว่าแต่ว่าครูมีงานที่ทุกคนทำ
งานอะไร
เดี๋ยวสี่คนพอดีใช่ไหมก็แบ่งกลุ่มกลุ่มละสองคนนะ
ค่ะ
แล้วก็แยกย้ายกันไปนะจดรายงานว่าสภาพแวดล้อมตอนนี้หลังโควิดเนี่ยหลังจากที่เราไม่มีนักท่องเที่ยวมาเนี่ยสภาพแวดล้อมเป็นยังไงจดรายงานมาให้ครูเรียบร้อยเลยนะ
ครับ
เอาไงดีใครคู่ บิวตี้พลอย
คู่เราปะ
ค่ะ
เพิร์กกับวินนี่แล้วกันนะ
ครับครู
เสร็จแล้วก็มาส่งครูนะ
ได้เลยค่ะ
พอทำเสร็จเรียบร้อยเราค่อยมีเวลาพักผ่อนเดินเล่น
วินนี่
เดี๋ยวมาเล่นน้ำ
ไม่ต้องดีใจลำบากหน่อยนะ
กันถ่ายรูปสวยๆด้วยนะแก
ลำบากอะไร
จดเราด้วย
อะไรเนี่ย
อ่ะแยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย
โอเคค่ะแกสมุดอยู่ไหน
ยังไม่ทันไรเลย
ก็เราไม่ใช่สายจดน่ะ
โอ้
ไปทางนู้นเถอะเราอ่ะกลุ่มนู้นเขาไปทางนู้นแล้ว
เราเป็นสายคิดเหมือนกันเราไม่ใช่สายโจทย์เหมือนกันนะ
แล้วเราก็ เอาอะไรดีอะแกตรงไหนดีอะ มาดูโขดหินตรงนี้
ค่อยสดชื่นกันหน่อย
เราว่า แหละ
ได้ออกมานอกสถานที่เรียนออนไลน์อย่างเดียว ก็เบื่อนะเนี่ย
อุ้ยแก น้ำดูใสๆอ่ะ อุ้ยมันจะเห็นปลาไหมเนี่ยแกพลอย พลอยดูตรงนั้นดิ
เออ
อืมแกเป็นอะไรอ่ะ
เออ
กลัวน้ำเหรอ
เปล่าอ่ะ เออ
เป็นอะไรแก แกแปลกๆอ่ะ
เราเป็นประจำเดือนอ่ะ
ฮะเป็นประจำเดือนแล้วแกเอาผ้าอนามัยมาไหมเนี่ย
ไม่แกดูดิ มันจะเปื้อนกระโปรงฉันแล้วอ่ะ
พลอย ทำไงดีอ่ะฉันก็ไม่ได้เอามา
โอ๊ย
เอ้ยแกระวังนะ
แกทำไงดีอ่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันไปถามวินนี่ให้นะ
แกเร็วๆเหอะพาฉันไปด้วย
แกแก แกไม่ไม่แกรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวมันจะเลอะเพิ่ม
ก็ได้ก็ได้ฉันรออยู่ตรงนี้นะเร็วๆแก
โอ๊ยช้าจริงๆเลยเนี่ย
โอ้ยแกไม่ช่วยงานเลยอ่ะ
เอาก็เนี่ยแกเป็นคนโจทย์ส่วนเราอาจจะเป็นคนดูให้
ฉันก็อยากเป็นคนดูเหมือนกันน่ะ อะไรนะ
แกมีผ้าอนามัยไหม
อะไรนะฉันไม่ได้ยินนะเธอ
แกมีผ้าอนามัยไหม
อ๋อผ้าทำไมเหรอ
ใช่พลอยเป็นประจำเดือน
อ๋อฉันมีฉันมี
อะไรนะ พลอยเป็นประจำเดือนเหรอ
นี่อย่าเสียงดังสิ
<laughs> ตายแล้ว งี้ก็มีเรื่องให้สนุกแล้วล่ะสิ
สนุกอะไรแก
เออเพอเจอฉันไปแล้วนะแก
พลอย แกเป็นประจำเดือนเหรอ พลอยนี่แกเป็นประจำเดือนเหรอ
เปล่า
พลอยเป็นประจำเดือนมาเฮ้ย
นี่แกจะล้อเพื่อนทำไมเนี่ย
เอ้าพลอยโห อุ้ยอุ้ยประจำเดือนหลายแล้ว
แกนิสัยไม่ดีอ่ะ พวกเราไม่คบแล้วฉันไม่คู่แกแล้ว
เอา อะไรของพวกแก
แกจะไปล้อเพื่อนทำไมเนี่ย
เอา ล้อเล่นนิดเดียวเองหยอก ไอ้พายเป็นประจำเดือน ไอ้เพื่อนเป็นประจำด้วย เพื่อนเป็นประจำด้วยพลอยเป็นประจำเดือน
แกดีขึ้นบ้างปะ
ดี
ปวดท้องไหม
ไม่อ่ะขอบคุณนะ
จ้า
ไม่ได้ของแกนี่แย่เลยอ่ะ
พลอย พลอย แกยังเป็นประจำเดือนอยู่เปล่าอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็แค่ถามดูตอนนี้ไหลหมดหรือยังอ่ะวายเป็นประจำเดือนพลอยเป็นประจำเดือน
เฮ้ยเพิร์กเมื่อไหร่จะเลิกล้อเราสักทีอ่ะสนุกมากเลยเหรอ
เอ้า หยอกนิดหยอกหน่อยเอง
นี่พึกเมื่อไหร่จะเลิกล้อเพื่อนสักทีแกไม่รู้หรอเพื่อนไม่ชอบ
เอ้าใครจะไปรู้
มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติไหมแล้วแกจะพูดทำไมเนี่ย
ก็ใช่ไงมันเป็นเรื่องธรรมชาติเราก็หยอกนิดหยอกหน่อยหยอกน้อยน้อยหยอกเบา
ๆแล้วเพื่อนขำ
เออเพื่อนขำกับแกปะ
เอา
คอยดูนะเมื่อไหร่ที่แกโดนล้อแกจะรู้สึก
เมื่อไหร่ที่แกโดนล้อเนี่ยจะรู้สึกไอ้เพชร ไอ้เพชร ไอ้เพชร เพชรจะรู้สึก I see you monster, monster, monster. อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะ
เฮ้ย
เราเป็น
เป็นประจำเดือนเหรอ
เป็นได้ไงวะ
ทุกคนมาดูสิเพิ่งเป็นประจำเดือนค่ะทุกคนดูสิเพิ่งเป็นเมนอ่ะเพิ่งเป็นเมนผู้ชายเป็นเมนเพิ่งเป็นเมนเป็นเมน เป็นเมนเป็นเมน
เป็นเมนเป็นเมนเป็นเมน
ได้ไงอ่ะเป็นผู้ชายไม่ใช่หรอ
เตอ เป็นอะไรเนี่ย
พวกแก โอ้ยเราขอโทษเราขอโทษนะ
ขอโทษอะไร
ขอโทษนะที่เราไปล้อแกว่าแกเป็นเมนน่ะ
อ๋อเออ เราเป็นอะไรเนี่ยหน้าเสียจ้ะ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
อะไร
เฮ้ย
อะไรแก
นี่เราไม่ได้เป็นเมนเหรอเนี่ย
โอ้แกจะเป็นเมนได้ยังไงแกเป็นผู้ชายนะ
เออ
แกฝันปะเนี่ย
อะไรของแกเนี่ยไปเร็วครูเฟิร์นเรียกรวมแล้ว
เออแอบ
เออแอบผู้ช่วย
ไปได้แล้วแกมานอนอะไรตรงนี้เนี่ย ไปเร็ว
ไปเร็วครูเฟิร์นเรียกรวมแล้ว
ไปช้าระวังโดนทำโทษนะ
ไปก่อน
อะไรกันวะเนี่ย นี่เราฝันไปเลยเนี่ย เฮ้ย เราฝันนั้นว่าเราเป็นเมนถ้าได้เฮ้ย
เฮ้ย พลอยมินนี่เพิ่งมาดูนี่แล้ว
ไหนอะบิวตี้
เฮ้ย
เฮ้ยนี่มันเสื้อครูเฟิร์น
เอ้า
แก ฉันเคยได้ยินว่าตรงนี้อ่ะมันเป็นทรายดูดอะแก
เฮ้ย
ทรายดูด
ทรายดูด
ทรายดูดแกครูเฟิร์นจะเป็นอันตรายไหมอ่ะ
เฮ้ยหรือว่าครูเฟิร์นจะโดนทรายดูด
เฮ้ยไม่เกี่ยวหรอกมั้งครูเฟิร์นเขาไปว่ายน้ำหรือเปล่า
แกระวังนะ
โอ้ยพวกแก เออช่วยเราด้วย ช่วยเราด้วยโอ้ยพวกแก พวกแกผลักเราลงมาทำไมเนี่ย
พวกแกไม่ต้องไปช่วยพึกหรอกขนาดพึกยังไม่ช่วยพวกเราเลย
นั่นคนแบบแกมันต้องโดนอย่างเงี้ยแหละพึก
อ้า